สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้ว มาพบโมเมขายที่ดิน โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาโดนใจให้ทุกท่านได้ชมและได้พิจารณาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะคะ วันนี้โมเมมาอยู่พิกัดคลอง30 ตรงนี้เรียกว่าตำบลบางปะกดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้โมเมเคยอัดคลิปไปแล้วนะคะ หลายคลิป มากๆเลยนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตที่ดินแบ่งขายแปลงนี้ที่ติดถนน4เลนทางด้านนู้น เดี๋ยวให้กล้องเป็นผู้เดินให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้เราแบ่งขายมีทั้งหมด 6 แปลง ตอนนี้เหลืออยู่ 5 แปลง แปลงนี้คือแปลงที่ 1 ที่กล้องแผนให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ แปลง ที่ 1 จากขนาด 288 ตารางวา หน้ากว้างตามถนน 4 เลนก็อยู่ที่ประมาณ 36 เมตร แต่ถ้าหน้ากว้างตามถนนในแปลงที่ดิน ตรงนี้กว้าง 8 เมตร ถนนในแปลงที่ดินค่ะ เดี๋ยวให้กล้องแพนมาหาโมเมนะคะ อันนี้คือถนนในแปลงที่ดิน ถ้ากว้างตาม ถนนในแปลงที่ดินก็จะอยู่ที่ประมาณ 22-23 เมตร โดยประมาณค่ะ ที่ดินแปลงหนึ่งขนาด 288 ตารางวา จะติดถนน 4 เลนตรงด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้กล้องแพนค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขายตารางวาละ 8,700 บาท ที่ดินเหมาะมากๆเลย ทำธุรกิจ ทำร้านสะดวกซื้อ จะทำ ร้านกาแฟร้านอาหารคือเหมาะมากติดถนน4เลนทางด้านนี้ ที่ดินของเราแบ่งขายถมแล้วบางส่วนค่ะ ถ้าจะถมให้เท่ากับถนน4เลนก็สามารถที่ทำได้ เพราะเรา ถมแล้วบางส่วน ถนน4เลนสร้างใหม่ก็จะ สูงกว่าแปลงที่ดินอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปทางด้านนี้ ให้ทุกท่านได้ชมหน้าแปลงติดถนน4เลนอย่างที่โมเมได้กล่าวไว้นะคะ ถนน4เลนตรงนี้ เดินทางเริ่มจากมาจากองครักษ์มุ่งหน้าสู่ถนนสุวรรณศรบ้านนา หรือจะไป ถนนมิตรภาพสระบุรีทางนี้ด้านนี้ คือพูดง่ายๆก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมือง ที่จะเข้าไปบ้านนาค่ะ อนาคตนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะคึกคักมาก ถ้าลูกค้า ซื้อที่ดินตรงนี้นะคะ อนาคตดีแน่นอนค่ะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างสะพาน สะพานนี้ก็จะสะพานจะไม่สูงนะคะ จะเป็นสะพานลาบไปเลยค่ะ ถ้าลูกค้าเคยวิ่งทางถนนนย3001 ก็จะเห็นถนน4เลนสะพานจะไม่สูง อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินเหลือ 5 แปลงค่ะ แปลงที่ 2 ที่ 3 ที่ 5 และที่ 6 ตอนนี้แปลงที่ 4 ขนาด 288 ตารางวา ลูกค้าโอนเรียบร้อย ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาพัฒนาที่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ กระต๊อบ แล้วก็ด้านหลังของแปลงที่ดินก็ ขุดสระ ลูกค้าจะทำสวนเล็กๆ น้ำไฟก็ขอขยายเขตค่ะ ขยายเขตไม่ไกลเพราะไฟฟ้าก็อยู่ทางด้านนู้นแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตของอบต.บางปรากฏค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนมากเลยค่ะ ค่าโอนค่าภาษีผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าที่ดินทุกแปลงจะมีป้ายหน้าแปลงทุกแปลงเลยค่ะ หรือทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้นะคะ นี่คือลูกค้า ขุดสระด้านท้ายแปลงแล้วก็เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้ ด้านท้ายแปลงด้วยค่ะ ที่ดินนะคะ ถ้าหันไปทางด้านนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออกค่ะ ถ้าที่ดิน หันเข้าแปลงแบบนี้ก็จะเป็นทิศเหนือและก็ทิศใต้ค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งอยากให้ลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ คิดที่จะซื้อที่ดินให้คิดถึงโมเมขายที่ดินนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ